ดีครับ เก็บกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ครับ กำลังออกดอกครับ ออกดอก ส่วนมะละกอครับ ออกดอกเหมือนกันครับ ดูครับ ผลงานครับ ที่สายหมักน้ำหมักชีวภาพสังเคราะห์แสงนะครับ นั่นครับ นี่ครับ ดูช้าๆครับ กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบเขียวออกดอกครับ ดอกนั้นดอกตอครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ผมเก็บออกจากนี้แหละครับ เอาไปกินน้ำพริก กินสดก็ได้ครับ หรือเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับ ขอแต่ทำล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นี่ก็ เพื่อนว่าต้นอะไรครับ บ้านผมเรียกต้นโป๊ะเป๊ะครับ นี่ครับลูกครับ ลูกกินได้ครับ เก็บกินได้ครับ เก็บกินได้ โอ้ นี่นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ